นะวันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมนะเป็นลำโพงนะครับผมนะเป็นตัว โมเดล boombox นะครับผมนะนี่เลยนะผมนะโมเดลลำโพงกลัวเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวลำโพงกันดีกว่านะครับผมนะ ก็เจ้าลำโพงตัวนี้นะครับผมนะจะเป็น สีลายทหารแบบนี้เลยนะครับผมนะ นี่นะครับผมลักษณะจะเป็นโมเดลเหมือนของ boombox นะครับผมนะนี่เลยนะครับผมนะ รูปทรงสวยงามนะครับผมนะสามารถพกพาไปไหนมาไหนได้นะครับผมนะ ก็จะตัวนี้นะครับสามารถ กันน้ำได้นะครับผมก็คือสามารถกันเป็นพวกละอองน้ำไม่สามารถจุ่มน้ำได้นะครับผมนะแล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ 2-5 ชั่วโมงเลยนะครับผมนะก็คือแบบว่าแบตอึดมากนะครับผมนะ 6,000 มิลลิแอมเลยนะครับผมนะ นี่เลยนะครับส่วนด้านหลังก็สามารถเสียบ แฟลชไดรฟ์ memory card นะครับผมแล้วก็สาย AUX นะครับผมนะแล้วก็เป็นรูชาร์จแบตด้านหลังนะครับผมนะนี่เลยเขาจะให้สาย AUX กับสายชาร์จมาให้นะครับผมนะ นี่เลยนะมีไมค์ในตัวด้วยนะครับผมนะเป็น speaker นะครับสามารถใช้คุยโทรศัพท์ก็ได้นะครับผมนะ นี่เลยนะครับส่วนปุ่มโหมดจะมีตามนี้เลยนะครับผมนะมีเพิ่มเสียงลดเสียงนะเปิดปิดนะครับผมนะ นี่เลยนะครับผม ถือว่าสวยงามเลยนะครับผมนะก็เจ้าลำโพงตัวนี้นะครับผมก็อยู่ที่ราคาตัวละ 1,200 บาทเท่านั้นนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะผมนะลำโพง Bluetooth พกพาแบบนี้นะครับผมนะก็สามารถ ติดต่อ inbox มาที่ร้านได้เลยนะครับหรืออยากจะมาดูตัวลำโพงที่ร้านก็เชิญมาได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ